สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณครูกฤษอีกแล้วเช่นเคยนะครับ กับการเรียนรู้ แบบฝึกหัดบทที่ 13 การลบจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 100 แบบฝึกหัด 13.6 การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย สื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.1 จัดทำโดย KruKrit ครูจิรวัฒน์ล่าชมพู โรงเรียนอนุบาลระยองครับ กิจกรรมพัฒนาความรู้ มี 24 จัดวางไป 8 เหลือเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ 24 ลบ 8 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เด็กๆครับ ลองมาสังเกตรูปภาพนี้ก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าแท่งบล็อกไม้ 2 บล็อกมีจำนวนเท่ากับ 20 กับจำนวนเศษอีก 4 บล็อกไม้ แทนด้วยจำนวน 24 คำว่าลบด้วยหมายความว่าอย่างไร ลบด้วยหมายความว่าเอาออกไปถูกไหมครับ ดังนั้นเราจะเอาบล็อกไม้ที่มีอยู่ 24 เอาออกไป 8 บล็อกไม้ แต่เด็กๆในการลบจำนวนในลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการกระจาย หมายความว่าอย่างไรนะครับ นั่นก็คือเราจะแยกบล็อกไม้ที่มีจำนวน 1 10 ออกมากระจายในลักษณะอย่างนี้ เด็กๆสังเกตดูนะครับ นี่คือบล็อกไม้ที่มีจำนวน 1 10 เราจะนำมากระจายออก แล้วทำการลบออกไปจำนวน 8 บล็อกไม้ เด็กๆลองนับจำนวนบล็อกไม้ที่เหลืออยู่สิครับ นั่นก็คือ 1 10 กับอีกกี่หน่วยนะครับ คำตอบคือ 1 10 กับอีก 6 หน่วยถูกไหมครับเด็กๆ ดังนั้น 24 ลบด้วย 8 จะได้คำตอบเท่ากับ 16 นั่นเอง แล้วถ้าเรานำเลขมาวางในแนวตั้ง เด็กๆสังเกตดูนะครับ เมื่อเรานำจำนวน 24 มาเขียนแยกหลักเลข เราก็จะได้เลข 2 อยู่ในหลัก 10 และเลข 4 อยู่ในหลักหน่วย ลบด้วย 8 8 เป็นเลขที่อยู่ในหลักหน่วยถูกไหมครับ เมื่อเรามาสังเกตดูเลข 4 ที่อยู่ในหลักหน่วยนั้น ลบด้วย 8 ลบได้ไหมครับเด็กๆ ลบไม่ได้แล้วเราทำอย่างไรนะครับ วิธีการก็คือ เราจะต้องไป กระจายเลขในหลัก10ออกมา1 10เราเรียกว่าการขอยืมหรือการกระจายนั่นเองนะครับเหมือนที่เรากระจายบล็อกไม้ออกไป1 10แล้วทำการเอาออกไป8ดังนั้นเมื่อเรากระจาย เลขในหลัก10ก็คือเลข2เอาออกไป1 10ดังนั้นเลข2จึงเหลือเพียง1 10เข้าใจไหมครับเด็กๆแล้ว1 10ที่กระจายออกมานั้นกระจายไปให้กับหลักหน่วยนั่นเองดังนั้นหลักหน่วยก็จะมีจำนวนที่เพิ่มขึ้น นั่นก็คือ1 10กับ4หน่วย รวมเป็น14เราจึงจะนำ14ไปลบด้วย8ซึ่งจะเหลือคำตอบเท่ากับ6ส่วนเลขในหลัก10จะเหลือ1 10ซึ่งไม่มีตัวลบในหลัก10เขาเรียกว่าชักลงมาเขียนในหลัก10ก็คือ1 10ดังนั้น1 10กับอีก6หน่วย จึงเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นก็คือ มีดินสอที่ยังไม่ได้จัดวาง16กล่องนั่นเอง ยากไหมครับเด็กๆอย่าลืมนะครับถ้ามีตอบตอบที่ไหนเราจะต้องตอบด้วยเลขไทยเสมอนะครับ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันต่อนะครับ แบบฝึกหัดหน้า124ข้อ1หาผลลบ30ลบด้วย4เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมหรือเท่ากับเท่าไหร่ เพื่อให้ง่าย คุณครูให้เด็กๆขีดเส้นแบ่งหลักเลขเอาไว้นะครับเราเรียกว่าเส้นแบ่งหลักนะครับดังนั้นเลข3อยู่ในหลัก10และเลข0อยู่ในหลักหน่วย ถูกไหมครับเด็กๆนั่นคือจำนวน30ลบด้วย4เลข4จึงอยู่ในหลักหน่วย ในการลบเมื่อกี้เราทราบแล้วว่าเราจะต้องลบเลขที่อยู่ในหลักหน่วยก่อนเสมอ ดังนั้นเลข0ที่อยู่ในหลักหน่วยลบด้วย4เด็กๆคิดว่าลบได้ไหมครับ คำตอบคือไม่สามารถลบได้นะครับแล้วเด็กๆอยากเอา4ไปลบด้วย0นะครับซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ เลข0ที่อยู่ในหลักหน่วยลบด้วย4ไม่ได้นะครับดังนั้นเลข0จึงต้องไปทำการกระจายเลข3ออกมา1 10เลข3จึงเหลือ2 10ส่วนเลข0จะมีค่าใหม่เป็น 1 10 เพราะได้1 10 นั้นมาจากเลข 3 นั่นเองนะครับ 10 ที่อยู่ในหลักหน่วยลบด้วย 4 เหลือคำตอบเท่าไหร่นะครับเด็กๆคำตอบคือ 6 ถูกไหมครับ เป็น 10 ลบด้วย 4 เท่ากับ 6 ในหลักหน่วย ส่วนเลขในหลัก 10 คือ 2 มีตัวลบในหลัก 10 ไหมครับ ไม่มีทำอย่างไรนะครับเด็กๆ ชัก 2 ลงมา ดังนั้น 30 ลบด้วย 4 เท่ากับ 26 เด็กๆเขียนคำตอบได้ถูกต้องตรงกับที่เฉลยไหมครับ 43 ลบด้วย 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือเท่ากับเท่าไหร่ ขีดเส้นแบ่งหลักเอาไว้ให้ชัดเจนก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมเวลาเขียนเลขเขียนเลขให้ตรงหลักเลขด้วยนะครับ เราจะลบเลขในหลักหน่วยก่อนเสมอเด็กๆจำไว้เลยนะครับ ดังนั้น 3 ลบด้วย 5 ลบได้ไหมครับ 3 ลบด้วย 5 ไม่ได้ถูกไหมครับเด็กๆ ดังนั้น 3 จึงต้องไปทำการกระจายเลข 4 ออกมา 1 10 ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าเป็นการขอยืมก็ได้นะครับ 4 ถูกนำไป 1 10 เหลือ 30 และเลข 3 ที่อยู่ในหลักหน่วยจะมีค่าใหม่เป็น 13 เด็กๆเข้าใจไหมครับว่า 13 มาจากไหน เพราะ 13 ได้มาจากเลข 4 ที่อยู่ในหลัก 10 มา 1 10 ถูกไหมครับ รวมกับเลขตัวมันเองคือ 3 จึงเป็น 1 10 กับ 3 หน่วย นั่นก็คือ 13 ดังนั้น 13 ลบด้วย 5 ที่อยู่ในหลักหน่วย จะได้คำตอบเท่ากับ 8 ถูกไหมครับ เด็กๆ พยายามคิดเลขในใจด้วยนะครับ ส่วนเลข 3 ที่อยู่ในหลัก 10 มีตัวลบในหลัก 10 ไหมครับ ไม่มี เราทำอย่างไรนะครับ ชักเลข 3 ลงมา ดังนั้น 43 ลบด้วย 5 เท่ากับ 38 ยากไหมครับเด็กๆ ข้อต่อไป 50 ลบด้วย 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำก่อนอื่นเด็กๆ คุณครูแนะนำให้เด็กๆ ขีดเส้นแบ่งหลักให้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ดูได้ง่ายและสามารถบอกได้ว่านี่คือเลขในหลักใด เลขทางซ้ายมือเราเรียกว่าหลัก 10 เลขทางขวามือเราเรียกว่าหลักหน่วย ยังจำได้ไหมครับเด็กๆ เราลบเลขหลักใดก่อนนะครับ ลบเลขหลักหน่วยก่อนเสมอดังนั้น0ลบด้วย6ไม่ได้ถูกไหมครับ0จะต้องไปทำการกระจายเลข5ออกมา1 10ดังนั้น5จึงเหลืออยู่40เขียนแค่เลข4นะครับเพราะคือเลข4ในหลัก10นะครับและเลข0จะเปลี่ยนค่าใหม่เป็น10เพราะได้กระจายมาจากเลข5คือ1 10บวกกับตัวมันเองคือ0หน่วยดังนั้นจึงเป็น1 10ลบด้วย6เหลือคำตอบเท่าไหร่นะครับ4ในหลักหน่วยถูกไหมครับส่วนเลข4ในหลัก10มีตัวลบในหลัก10ไหมครับไม่มีทำอย่างไรนะครับชักเลข4ลงมาข้อนี้จึงตอบ44เด็กๆอย่าลืมนะครับมีคำว่าตอบตอบต้องเขียนคำตอบด้วยเลขไทยเสมอ22ลบด้วย7เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือเท่ากับเท่าไหร่วิธีทำอย่างไรนะครับเด็กๆขั้นแรกคุณครูแนะนำให้ขีดเส้นแบ่งหลักลงไปก่อนเราก็จะทราบว่าเลขโดดตัวใดอยู่ในหลัก10เลขโดดตัวใดอยู่ในหลักหน่วยถูกไหมครับเด็กๆ2ลบด้วย7ในหลักหน่วยได้ไหมครับลบไม่ได้2จะต้องไปทำการกระจายเลข2ที่อยู่ในหลัก10ออกมา1 10ทำให้เลข2ที่อยู่ในหลัก10เหลืออยู่1 10และเลข2ที่อยู่ในหลักหน่วยจะมีค่าใหม่เป็น12เพราะได้จากการกระจายเขามา1 10บวกกับตัวมันเองอีก2หน่วยจึงเป็น12 12ลบด้วย7เหลือเท่าไหร่นะครับคำตอบคือ5หน่วยสำหรับเลข1ที่อยู่ในหลัก10มีตัวลบไหมครับไม่มีทำอย่างไรนะครับชักเลข1ลงมาดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ15อย่าลืมเขียนคำตอบด้วยเลขไทย90ลบด้วย3เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเด็กๆอย่าลืมนะครับวิธีทำก่อนอื่นขีดเส้นแบ่งหลักก่อนแล้วเด็กๆนำเลขที่เป็นตัวตั้งมาเขียนให้ตรงกับหลักเลข90มีเลข9อยู่ในหลัก10และเลข0อยู่ในหลักหน่วยเด็กๆเขียนเลขให้เต็มบรรทัดนะครับลบด้วยเลข 3 ที่อยู่ในหลัก หน่วยถูกไหมครับ เราจะลบเลขในแนวตั้งด้วย หลักหน่วยก่อนเสมอ 0 ลบด้วย 3 ในหลักหน่วยไม่ได้ 0 ต้องทำอย่างไรนะครับไปทำการกระจายเลข 9 ออกมา 1 10 เลข 9 จึงเหลืออยู่ 8 10 ถูกไหมครับ และเลข 0 จะเปลี่ยนค่าใหม่เป็น 1 10 เพราะ ไปทำการกระจายเลข 9 เข้ามา 1 10 นั่นเอง 10 ลบด้วย 3 ในหลักหน่วย เหลือจำนวนเท่าไหร่นะครับเด็กๆ 7 ถูกไหมครับ ส่วนเลข 8 ที่อยู่ในหลัก 10 มีตัวลบไหมครับ ไม่มีทำอย่างไรนะครับชักเลข 8 ลงมา คำตอบข้อนี้จึงตอบเท่ากับ 87 เด็กๆอย่าลืมเขียนด้วยเลขไทยนะครับ และที่สำคัญเด็กๆร่องรอยวิธีคิดในการกระจายหลักเลขเด็กๆต้องเขียนด้วยนะครับ ข้อต่อไป 64 ลบด้วย 9 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำขั้นแรกทำอย่างไรก่อนนะครับเด็กๆขีดเส้นแบ่งหลัก เวลาขีดเส้นขีดเส้นให้ตรงด้วยนะครับอย่าให้เส้นแบ่งหลักมันเอียงหรือมันเฉไปนะครับเพราะเดี๋ยวจะทำให้เราเขียนตัวเลขไม่ตรงหลักเลขนั่นเอง 64 มีเลข 6 อยู่ในหลัก 10 เลข 4 อยู่ในหลักหน่วย ลบด้วย 9 ซึ่งเป็นเลข 9 ที่อยู่ในหลักหน่วยเด็กๆอย่านำเลข 9 ไปวางในหลัก 10 นะครับ จะทำให้เรา คิดเลขไม่ถูกต้อง วิธีหาคำตอบ คิดเลขในหลักหน่วยก่อนนั่นก็คือ 4 ลบด้วย 9 4 ลบด้วย 9 ไม่ได้เพราะ 4 น้อยกว่า 9 4 จึงต้องไปทำการกระจายเลข 6 ออกมา 1 10 ทำให้เลข 6 เหลืออยู่ 50 และเลข 4 มีค่าใหม่เป็น 14 งงไหมครับเด็กๆ 14 มาจากไหน 14 ก็คือการไปกระจายเลข 6 มา 1 10 นั่นเอง รวมกับตัวมันเองอีก 4 หน่วยจึงเป็น 14 ดังนั้น 14 ลบด้วย 9 เหลือคำตอบเท่าไหร่นะครับ 5 หน่วย และเลข 5 ที่อยู่ในหลัก 10 เด็กๆสังเกตดูนะครับคุณครูจะไม่พูดถึงเลข 6 อีกแล้วนะครับในหลัก 10 เพราะว่าเลขในหลัก 10 ถูกกระจายออกไป 1 10 แล้วจึงเหลือ 50 ดังนั้น 5 ที่อยู่ในหลัก 10 ไม่มีตัวลบชักเลข 5 ลงมาเขียน คำตอบของข้อนี้จึงตอบ 55 นั่นเอง เมื่อกี้เป็นการลบเลข 2 หลักกับ 1 หลักคราวนี้เป็นการลบเลข 2 หลักกับ 2 หลักนะครับเด็กๆลองมาดูสิครับว่ามีวิธีการลบอย่างไรนะครับข้อที่ 2 หน้า 125 หาผลลบ 40 ลบด้วย 28 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอันดับแรกทำอย่างไรก่อนนะครับขีดเส้นแบ่งหลักและเขาเขียนเลขให้แล้วว่าเลข 4 อยู่ในหลัก 10 เลข 0 อยู่ในหลักหน่วยนั่นก็คือ 40 ลบด้วย 28 คือเลข 2 อยู่ในหลัก 10 และเลข 8 อยู่ในหลักหน่วยเราจะลบเลขในหลักใดก่อนนะครับ คำตอบคือลบเลขในหลัก หน่วยนั่นคือ 0 ลบด้วย 8 0 ลบด้วย 8 ไม่ได้เพราะ 0 มีค่าน้อยกว่า 8 0 จึงต้องไปทำการกระจายเลข 4 ออกมา 1 10 ทำให้เลข 4 เหลืออยู่ 30 และเลข 0 มีค่าใหม่เป็น 1 10 ลบเลขหลักหน่วยคือ 10 ลบด้วย 8 ได้คำตอบเท่าไหร่นะครับเด็กๆ 2 ถูกไหมครับและไปลบเลขหลัก 10 นั่นคือ 3 ลบด้วย 2 ได้คำตอบเท่ากับ 1 ดังนั้น 40 ลบด้วย 28 เท่ากับ 12 ยากไหมครับเด็กๆ 54 ลบด้วย 39 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ก่อนอื่นทำอย่างไรก่อนนะครับ ขีดเส้นแบ่งหลัก เขาเขียนหลักเลขให้แล้วนั่นก็คือ 54 มีเลข 5 อยู่ในหลัก 10 และ 4 อยู่ในหลักหน่วย ลบด้วย 39 มีเลข 3 อยู่ในหลัก 10 และเลข 9 อยู่ในหลักหน่วย เราจะลบเลขหลักใดก่อนนะครับ ลบเลขหลักหน่วยก่อนนั่นคือ 4 ลบด้วย 9 ซึ่ง 4 มีค่าน้อยกว่า 9 จึงไม่สามารถลบได้ 4 จึงต้องไปทำการกระจายเลข 5 ในหลัก 10 ออกมา 1 10 ทำให้ 5 ในหลัก 10 เหลืออยู่ 40 และเลข 4 จะเปลี่ยนค่าใหม่เป็น 14 เพราะได้จากเลข 5 มา 1 10 บวกกับตัวมันเองอีก 4 หน่วยจึงมีค่าใหม่เป็น 14 14 ลบด้วย 9 ในหลักหน่วยเท่ากับ 5 หน่วย ส่วนเลขในหลัก 10 เหลือเลข 4 ลบด้วย 3 ได้คำตอบเท่ากับ 1 10 ดังนั้น 54 ลบด้วย 39 เท่ากับ 15 ยากไหมครับเด็กๆ 60 ลบด้วย 23 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ก่อนอื่นทำอย่างไรก่อนนะครับเด็กๆ ขีดเส้นแบ่งหลักก่อนนะครับ และเขาเขียนเลขแยกหลักให้เราแล้ว นั่นก็คือ 60 มีเลข 6 อยู่ในหลัก 10 เลข 0 อยู่ในหลักหน่วย 23 มีเลข 2 อยู่ในหลัก 10 และเลข 3 อยู่ในหลักหน่วย ลบเลขหลักใดก่อนนะครับ ลบเลขหลักหน่วยก่อนนั่นคือ 0 ลบด้วย 3 0 มีค่าน้อยกว่า 3 ลบกันไม่ได้ 0 จะต้องไปทำการกระจายเลข 6 ออกมา 1 10 ทำให้เลข 6 เหลืออยู่ 50 และเลข 0 เปลี่ยนค่าใหม่เป็น 1 10 ลบเลขหลักหน่วยได้แล้วถูกไหมครับ 1 10 ลบด้วย 3 ได้คำตอบเท่ากับ 7 หน่วยถูกไหมครับ และลบเลขหลัก 10 นั่นคือ 50 ลบด้วย 20 ได้คำตอบเท่ากับ 30 ดังนั้น 60 ลบด้วย 23 ตอบ 37 เวลาเด็กๆเขียนเลขในช่องตอวตอบอย่าลืมเขียนด้วยเลขไทยเสมอนะครับ และร่องรอยวิธีคิดเหล่านี้เด็กๆต้องเขียนด้วยนะครับ อย่าลืมเวลาเขียนเลขวางเลขให้ตรงหลัก อย่าวางเลขให้มันไม่ตรงหลักนะครับ 71 ลบด้วย 44 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมวิธีทำอย่างไรนะครับ ขีดเส้นแบ่งหลักให้คุณครูก่อนนะครับ และเขาวางเลขแยกหลักให้เรียบร้อยแล้วนั่นคือเลขตัวตั้ง 71 เลข 7 อยู่ในหลัก 10 และเลข 1 อยู่ในหลักหน่วย ลบด้วย 44 มีเลข 4 อยู่ในหลัก 10 และเลข 4 อยู่ในหลักหน่วย เราจะต้องทำการลบเลขหลักหน่วยก่อนเสมอนั่นคือ 1 ลบด้วย 4 ซึ่ง 1 มีค่าน้อยกว่า 4 ไม่สามารถลบได้ 1 จึงต้องไปทำการกระจายเลข 7 ออกมา 1 10 ทำให้เลข 7 เหลืออยู่ 60 และเลข 1 ในหลักหน่วยเปลี่ยนค่าใหม่เป็น 11 เด็กๆทราบไหมครับ 11 มาจากไหน 11 ก็คือเอามาจากเลข 7 1 10 บวกกับตัวมันเองอีก 1 หน่วยจึงเป็น 11 ดังนั้น 11 ลบด้วย 4 ในหลักหน่วยได้แล้วคำตอบคือ 7 หน่วยนั่นเองนะครับ ส่วนเลข 6 ที่อยู่ในหลัก 10 ลบด้วย 4 ในหลัก 10 ได้คำตอบเท่ากับ 20 ดังนั้น 71 ลบด้วย 44 ตอบ 27 80 ลบด้วย 65 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมวิธีทำขั้นแรกทำอย่างไรก่อนนะครับเด็กๆ ขีดเส้นแบ่งหลักอย่าลืมนะครับ ตีเส้นด้วยไม้บรรทัดเท่านั้น แล้วก็ตีเส้นให้ตรงด้วยนะครับ นำเลขตัวตั้งนั่นคือ 80 มาวางให้ตรงกับหลักเลข นั่นก็คือ 8 อยู่ในหลัก 10 และ 0 อยู่ในหลักหน่วยลบด้วย 65 6 อยู่ในหลัก 10 และ 5 อยู่ในหลักหน่วย ลบเลขหลักหน่วยก่อนเสมอนั่นก็คือ 0 ลบด้วย 5 0 มีค่าน้อยกว่า 5 ไม่สามารถลบได้ 0 จึงต้องไปทำการกระจายเลข 8 ออกมา 1 10 ทำให้เลข 8 เหลืออยู่ 70 และเลข 0 เปลี่ยนค่าใหม่เป็น 1 10 ลบเลขหลักหน่วยได้แล้วนั่นคือ 1 10 ลบด้วย 5 ได้คำตอบเท่ากับ 5 หน่วย ลบเลขหลัก 10 ต่อนั่นคือ 7 ลบด้วย 6 ได้คำตอบเท่ากับ 1 10 ดังนั้น 80 ลบด้วย 65 ได้คำตอบเท่ากับ 15 เขียนคำตอบในช่องตอบตอบด้วยเลขไทยเสมอ 95 ลบด้วย 59 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำขีดเส้นแบ่งหลักนำเลขตัวตั้ง 95 มาเขียนนะครับ โดยให้ 9 อยู่ในหลัก 10 และ 5 อยู่ในหลักหน่วยลบด้วย 99 ให้ 5 อยู่ในหลัก 10 และ 9 อยู่ในหลักหน่วย ลบเลขในหลักหน่วยก่อนนั่นก็คือ 5 ลบด้วย 9 5 มีค่าน้อยกว่า 9 ลบกันไม่ได้ ดังนั้น 5 จึงต้องไปทำการกระจายเลข 9 ที่อยู่ในหลัก 10 ออกมาทำให้เลข 9 เหลืออยู่ 80 และเลข 5 เปลี่ยนค่าใหม่เป็น 15 เหตุผลเพราะได้มาจากการกระจายเลข 9 ออกมา 1 10 โดยบวกตัวมันเองอีก 5 หน่วยเป็น 15 ดังนั้นเลขในหลักหน่วยนั่นคือ 15 ลบด้วย 9 ได้คำตอบเท่ากับ 6 หน่วย และลบเลขหลัก 10 ต่อ นั่นก็คือ 8 ลบด้วย 5 ในหลัก 10 เท่ากับ 30 ดังนั้น 95 ลบด้วย 59 ได้คำตอบเท่ากับ 36 ยากไหมครับเด็กๆ อย่าลืมนะครับ เรียนคณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียวแล้วพบกันใหม่กับแบบฝึกครั้งต่อไปสวัสดีครับ